สวัสดีครับ
เจ้าว่าสิกินนะ กินหัวหมู เงินอันนี้คือว่า
โอ้ กินหัวหมูเนี่ย ตั้งเงินแท้
มันคิดว่า เอาล่ะ มันก็ตามเรื่องบ่ได้ว่า บ่ได้งานได้เลย
ครับ นะ มื้อนี้
หายก็ได้ปล่อยลงไป
มื้อนี้สี่คอกแต่สามคนเลี้ยงครับเนาะ เราอาจจะบ่ย่างลงไปไกลนะครับ เพราะว่าย้านเพิ่นย่างหนี มื้อนี้จั่งใดยังงัวยังอยู่นำกันดีครับ ปกตินี่แยกครับ นะ บ่เข้าครับ มื้อนี้เป็นช่วงหลายๆ เอาครับนะ
พอมาเลี้ยงคือย่างเลย ไม่เติง ไล่งัวขึ้นสะพาน เห็นงัวเฮาบ่พุ่นน่ะ อุ้ย มันก็อยู่นำเจ้าตัวงัวนี่ มันปล่อยงัว
ของปกติครับนี่ ในหูมาเลี้ยงครับ ภาพครับนะ น้ำมันต้องห่วงครับ ช่วงนี้ฝน หน้านี่หากินเองครับ ตัวนี้จะมีคอกแม่ก้อมมานำครับ นี่คอกแม่ก้อมครับนะ คอกแม่ก้อม ได้ยินข่าวว่าเหลือหกตัวครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่ คอกแม่ก้อม มีกระถิน มีเห็ดเนาะ มีหยังอีก มีเหมยที่เหลือครับ พ่อหญ้าครับนี่ คอกแนว SanMinifarm นี่บ่ปานใดครับเนาะ ของพ่อเตี้ยมานี่นะ กินดีครับ โดนนะพ่อหญ้าครับ งามครับ งามต้องลองแต่งแรงครับ ในบวกครับนี่ อะไรก็ต้องมองบวก คิดบวกนะ มองบวกเข้าไว้ครับ มองโลดครับนี่ บวก บวกคักๆ นะครับนี่ แต่ว่าควายบ่นอนครับนี่ มีแต่งัว ควายมาบ่ได้ครับเนาะ บริเวณแถวนี้เป็นป่าไม้หลาย ควายมานี่ไม้เพิ่นหัก ซึ่งน้ำบ่หลาย ควายต้องอยู่ริมน้ำนะครับนะ ถ้าเกิดว่ามาจั่งซี้ต้องได้เฉพาะงัวครับนะ งัวสู้ความร้อนได้ สู้ความแห้งแล้งได้ครับนะ บ่เน้นน้ำครับ เน้นย่างครับงัว เน้นเดินครับ โอ้ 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 ตาย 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 ฟ้าวแท้ ไปหยังบัดนี้ พากันย่างบัดนี้ เอา คือย่างกันจั่งซี้ ไปกินอยู่ไสบัดนี้ สิได้ไปนั่งอยู่สะพานได้มื้อนี้ ย่างจั่งซี้มันบ่รอดแล้วนี่ บ่าย 2 เนาะ ปกติไหลมาฮอดนี่บ่าย 3 ได้ซุมื้อ พอปล่อยมาฮอดพี้บ่ายโมง
ยังว่าคือพากันกลับไปแท้
เลยมานอนครับนี่ นายหูมานอนครับนี่
คนนั่งคุยกันอยู่หั่น นั่งกินข้าวบักกัน บักกินข้าวกัน นั่งกินผู้เดียวอยู่หั่น คุยกันกับบักกันอยู่หั่น
กินแล้วหั่น กินแล้วถึงกินได้อยู่
อ๋อ มันบ่กิน
ได้ข้ามมานี่ มาฮอดนั่น
ป่ามายังมื้ออื่นก็เลี้ยงอยู่พุ้นละ ต้องมาดอกแถวนี้
เปลี่ยนแนวตัวมันจังอยากมาถึงเรียกว่ามันยามข้ามน้ำมานี่
บ่อยู่ครับ กลับเร็วครับ บ่าย 2 กว่าๆ ครับนะ ย่านอยู่ ครับ หมู่หลายมันก็โฮกันบาดนี้ เอาแล้วบาดนี้ ไปกินหญ้าไสหญ้าก็บ่อึดครับ ม่วนหมู่แล้วบาดนี้ โฮกัน โฮหน้าโฮหลัง บัดบ่ค่อยกินหญ้าเด้บาดนี้ เอา คำแพงสิกินนมแม่ คือจั่งแม่บ่ให้กินโดนแล้ว คือจั่งใดอยากนมแม่ คือแม่ใกล้สิออกน้องแล้ว มันก็ 7 เดือน 6-7 เดือนเองนะครับเนาะ ยังกินนมแท้เลย ของพ่อทราย ติดหัวหาดครับนะ ครับ อ่ะ วันนี้ก็พอส่ำนี้สักก่อนครับเนาะ อ่ะ มานำอยู่นี่ครับ ดาว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ